สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังสิมากันมาถ่าย เอ็ม วี เพลงไอเคค่ะ ศิษย์พี่เคค่ะชายเมากำลังมาถ่ายทำ เอ็ม วี กันค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องพาเบิ่งสวนบักแตงจะก้อยก่อนเพียค่ะ เพียพี่น้องเอ้ย ดกเด้อเด้อบักแตงบัดนี้ค่ะ เป็นหน่วยดกอยู่ค่ะกำลัง กำลังสิตรงหลายอยู่ค่ะนี่ นะพี่น้อง พาชมสวนแตงค่ะ พอเจ็บแล้วค่ะนี่มื้ออื่นเช้าก็เจ็บได้แล้ว พอเจ็บหลายเด้อ มื้ออื่นเช้าก็เจ็บแตงค่ะ ค่ะพี่น้อง เป็นตะยำหวานนี่ค่ะพี่น้อง แต่ตำแซ่บแต่ซ้ำแซ่บค่ะนี่ อ่อนๆค่ะอ่อนๆ แต่ตำแซ่บแต่เด้อ อีลอยค่ะ อีลอยกำลังเข้าบท พ่อกำลังเป็นคนถ่ายแต่อีลอยกำลังเข้าบท ทางด้านนี้โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งหน้าปังค่ะ แม่ไก่ลงกินข้าวหน้าปังค่ะ เม็ดข้าวที่มันโผล่ขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้าวกำลังเขียวแล้วค่ะนี่ พอใส่น้ำแล้วค่ะพี่น้องพุ่นนะ พอใส่น้ำแล้ว เขียวแล้วค่ะ พอเอาน้ำลงแล้ว อุ้ยเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งข้าวนาปัง เบ้อ พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง ข้าวนาปัง แต่ว่าช่วงนี้แหมมันโอ้เพิ่นหว่านอันนั้นค่ะเพิ่นฉีดยาหญ้าค่ะพี่น้อง หม้องนี้กำลังเพิ่นฉีดยาหญ้าค่ะ เขาก็เลย เป็น เป็นเป็นปลายแหมๆก็คือเพิ่นฉีดยาหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ พู้นพู้นค่ะ นาปังเฮ็ดไปบักหลายเลยเดะค่ะ เฮ็ดหลายเลย แต่ละ เจ้าค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงจักหน่อยเอาน้ำใส่แล้วแฮ่งสิเป็นตาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แฮ่งสิเขียวงามเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้บ่ทันได้ใส่น้ำ จักหน่อยเอาน้ำมาใส่มาลง แฮ่งสิงามคักค่ะ
สมหน้าแหน่เพิ่นบ่ให้แม่เล่นนำหลาย
ป๊าด คือคักแท้วะ ป๊าดคือคักแท้วะ
อืม
ทางนี้มันไก่ ไก่ตาหมูค่ะ อู้เพิ่นเลี้ยงไก่หลายตัวนี้แหม ไก่ตีเด้อค่ะหมู่นั้นเป็นลูกไก่ตี นี่คือลูกไก่ตีของตาหมู เคลื่อนอีกแล้วค่ะเดี๋ยวสิไปถ่ายอีกทางพุ่น มื้อนี้เรา มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ย่างนำก้นกันรวยๆไปแล้วค่ะ ไก่ก็เป็นตาฮักตาฮักรู้คักประกัน ไก่เพิ่นก็ได้ <laughs> ไก่หัวจุกไอ้มังกรค่ะ แต่ว่าตัวนี้เล่นนำได้ค่ะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งน่ะเล่นนำบ่ได้เลย ตัวนั้นน่ะตีคนอย่างเดียวค่ะ บ่แฮงบ่ให้ผู้ใดจับได้ง่ายๆ แต่ว่าตัวนี้บ่เป็นหยังค่ะ เล่นได้ค่ะ ย่างนำก้นกันรวยๆบ่แม่นหยังเดะค่ะนั่น ไปแล้วสิไปทางคูแท่นาค่ะบัดนี้ ฟ้ากำลังงามเลยค่ะพระอาทิตย์กำลังสิตกดิน กำลังงามเลยค่ะ ย่างลงทุ่งรวยๆเลย อุ้ยพระอาทิตย์งามคักค่ะ กำลังสิตกดินแล้ว แสง แสงของมื้อนี้ โอ้โฮสวยมากเลย บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเราค่ะ อีลอยก็เฮ็ดคือคือได้อุ้มไก่ ไก่ก็ให้แต่อีลอยอุ้มผู้เดียวค่ะพี่น้อง บ่ให้ผู้ใดอุ้มเดะให้น้องธิดาลาวอุ้มผู้เดียวค่ะไก่ เป็นตาอยากหัวตาอยากหัวค่ะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องพู้น ให้น้องธิดาลาวอุ้มคนเดียวกำลังกำลังถ่ายทำกันค่ะ เป็นยังไงไก่ฮะนี่ มันที่บ่มีไอ้ตีนาง
ไม่อยู่
โอ้ยตายแล้วไก่กู
เหมือนเด้
ฮะ
มันกุย
มิ้นกุยแล้วเนาะขี่ใส่ไข่ไหมฮะ ไปเอาไก่เฮาเมีย ปาดบ่อุ้มบ่แล้วผู้ใดอุ้มมากับผู้นั้นแล้วอุ้มเมียแม่ <laughs> ไผอุ้มไก่มากับผู้นั้นแล้วอุ้มเมีย โอ้ยธิดาลาวเอ้ยบัดนี้ขี่จักเที่ยแล้วล่ะ ขี่ใส่จักเที่ยแล้วโอ้ย ปิงปองกับเจ้แม่นหูจักคว่ำคักนะมึงเนาะ เอาละบักขี่เมา บักขี่เมาพาไก่กูไปแล้วมันสิบ่ตายซะบ่สวบจบเพ่งนี่ โอ้ยตายแท้ๆไก่ ปิงปอง มึงอยู่ดีไม่แห้งนะปิงปอง มึงรอดปลอดภัยนะปิงปองมึงกิน
เดี๋ยวกันจ้า เดี๋ยวกัน
ยก ยกเพื่อนยก เอากระโดด
คือนี่ล่ะ
เดี๋ยวกันจ้า
ยก
อ่ามึงจ้าเดี๋ยวกัน
เออยกยก๊ยกยก
เอะ วิสีปากมึงก็ว่ากินแล้วนี่ ว่ามึงเนี่ย
อีป่ามึงโจกเอาเรากูออกได้ดิ
เอ้ยปิงปองเอ้ยให้ความร่วมมือครั้งนี้ปิงปองไอ้ปิงปอง
ฟังไป
เสร็จภารกิจของมื้อนี้ค่ะหมดแสงตะเวนก่อน ก็เลยได้พักเพราะว่าแสงตะเวนหมดค่ะมื้ออื่นสิเริ่มใหม่ค่ะ มื้ออื่นก็สิเริ่มใหม่กัน เริ่มถ่ายใหม่กัน มื้อนี้ก็ มื้อนี้แล้วแล้วฉากลักไก่ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิมาชมกันใหม่เนาะค่ะเนาะเป็นอันว่ามื้อนี้เฮาก็ เสร็จภารกิจของมื้อนี้ค่ะเพราะว่าหมดแสงตะเวนซื่อๆได้ที่สิเสร็จบ่แม่นน้อยแนวอื่นค่ะ แสงตะวันหมดแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเฮา ยังชมกันต่อเนาะค่ะเนาะ กลับบ้านกลับเฮือนกันแล้วย่างน้ำกลนกันรวยๆแล้วค่ะ เอ๊ะมาเบิ่งอันนี้ มาแล้วเพิ่งได้แล้วเด้นี่ ลูกชายเจ้าจัดไอ้บึกมาแล้วตัวหนึ่งบึกหน่อยบ้วงปล่อยบ้างหันเหรอ จ้ะ
โอ้โห
<laughs> พี่มังกรจัดมาแล้วค่ะบึก
หมกหม้อ
โอ
ปลาตัวใหญ่จังเลย
้ ได้มาเลยไอ้นี่ไอ้เงาะไอ้ธิดา
เจ๊เต้
ธิดาเงือดบ่ไอ้เงาะบ่กินบ่กินปลาแต่ไอ้เงาะได้ปลานี่แหละเงาะมังกร
พูดดีว่าเจ๊เต้
เงือดอยู่
ตลาดมันสิปิดก่อน
หนูหนูต้องเอาอันนั้น หนูต้องเอาไปมอไซค์อย่างเดียวบ่ต้องเอาจักรยานไป
โอ้มึงแม่มอไซค์เนี่ยฝนซ้ำหน่อยหน่อยบ่
น้อยก็ชี้ได้เจ้าผู้น้อยๆนึงเจ้าบ่ได้ผู้ใหญ่ดอกอีหล่ะ
เจ๊เต้ไป
มันจักรยานยายบ่อยากให้ถีบไปคำแล้ว
เจ๊เต้
เอาไปหาหมองจอดเร็วๆ
เร็วๆนะมันสิปิดก่อน